คุณหญิงปราณี เบื้องหลังแห่งความงดงามทั้งหลาย มารดา เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี วันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 เข้ากราบพระเดชพระคุณพระพรหมวชิโรดม เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหารด้วยความเคารพอย่างสูงแด่ คุณหญิง ผู้เป็นเบื้องหลังแห่งความงดงาม ทั้งหลาย ผู้หล่อหลอมความอ่อนโยน งามกิริยา และความงามภายในของบุตรีดุจร่มฉัตรที่ให้ร่มเงาแห่งความรัก ดุจแสงไฟที่ส่องทางสู่ความดีงาม มารดา ผู้เป็นดั่งแรงศรัทธา และพลังใจ ที่ปลูกฝังคุณธรรม และส่งต่อความงามอันประณีต สู่โลกให้ดอกไม้ของชีวิตเบ่งบานอย่างสง่างาม